สื่อจีนวิเคราะห์เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นยังมีดี แต่เพราะว่าเรื้อเวทีไปนานกับชกในพิกัด 120 ปอนด์เลยทำให้เครื่องร้อนช้า พร้อมชี้ว่าอำนาจรื่นเริง มาด้วยฟอร์มที่ยังไม่ถึงเมื่อครั้งพิชิตโจซื่อหมิงทำให้หมดแรงและต้องแพ้อีกครั้ง นอกจากนั้นยังให้ทัศนะว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษยังมีโอกาสที่จะล้างแค้นเอาชนะฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาคว้าแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC มาครองได้เป็นสมัยที่ 3 รวมทั้งสามารถที่จะข้ามรุ่นไปชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทได้ และเชื่อว่าจะเป็นนักชกชาวเอเชียเพียงคนเดียวที่จะสามารถเอาชนะเจเปนิสบูตลี นาโอยะ อิโนอุเอะได้ในยามนี้นั่นเอง ข่าวที่ 2 ปาเกียว ปัดขยับน้ำหนักขึ้นชกโกลอฟกิน รับเป็นรุ่นใหญ่เกินตัว แมนนี่ปาเกียวปฏิเสธขึ้นสังเวียนชกกับเกนนาดีโกลอฟกิน โดยเขาให้เหตุผลว่าการขยับพิกัดน้ำหนักขึ้นสู่รุ่นมิดเดิลเวทเป็นภาระที่ใหญ่เกินไปสำหรับตัวเอง แพ็กแมน แมนนี่ปาเกียว นักชกจอมเก่าชาวฟิลิปปินส์ได้ปฏิเสธการขึ้นสังเวียนชกกับทริปเปิลจีเกนนาดีโกลอฟกินกำปั้นคนดังแห่งคาซัคสถาน โดยให้เหตุผลว่าพิกัดน้ำหนักรุ่นมิดเดิลเวทใหญ่เกินไปสำหรับตัวเองสำหรับปาเกียวเคยได้แชมป์โลกมาแล้วทั้งรุ่นฟลายเวทซูเปอร์แบนตัมเวทซูเปอร์เฟเธอร์เวทเวลเทอร์เวทซูเปอร์เวลเทอร์เวทขณะที่โกลอฟกินครองเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทในขณะนี้ เมื่อไม่นานมานี้เฟดดี้โรดอดีตเทรนเนอร์ส่วนตัวของปาเกียว ได้ออกโรงเราให้ยอดมวยแดนปีนอย ขยับน้ำหนักขึ้นไปท้าชิงแชมป์กับโกลอฟกิน แต่ล่าสุดกำปั้นวัย 41 ปี ยอมรับว่าพิกัดน้ำหนักนี้ใหญ่เกินไปสำหรับตนจริงๆ โดยที่ปาเกียวได้กล่าวว่าตราบใดที่ยังอยู่ในน้ำหนัก 147 ปอนด์เวลเทอร์เวทผมก็ยังสามารถชกได้ แต่ถ้าพิกัดมากกว่านั้นมันใหญ่เกินไปสำหรับผม แมนนี่ปาเกียวกล่าว ข่าวที่ 3 คาเนโลเปิดตลาดนอกอเมริกา อิลิกโกเมสประธานของโกลเด้นบอยได้เปิดเผยว่าซาอูล อัลวาเรสหนึ่งในนักชกที่ดีที่สุดของยุคนี้ มีความต้องการที่จะชกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะเพิ่มฐานแฟนมวยนอกประเทศสหรัฐอเมริกา ในตอนนี้ซาอูล อัลวาเรสมีกำหนดการชกในวันที่ 12 กันยายน ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าจะชกกับใครและที่ไหน ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นการชกที่สหราชอาณาจักรหรือญี่ปุ่น อีริกโกเมสได้ให้สัมภาษณ์ว่าเราได้คุยถึงมัน การชกไฟหน้าของซาอูล อัลวาเรสและเขาต้องการขยายฐานของแฟนมวย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เราสามารถทำมันได้ที่ UK เราได้คุยกันเรื่องนี้ เราได้คุยกับการไปชกที่ญี่ปุ่นด้วย ผมคิดว่าเขาอยากจะออกไปชกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา ผมคิดว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่ขึ้นสำหรับเขา อีริกโกเมสกล่าว